ผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นครับ ผมได้ยินด้วยตัวเองครับ คุณคุยกับเพื่อน คุณบอกว่าถ้าแม่ผม กลั้นปัสสาวะไม่ได้ กลั้นอุจจาระไม่ได้ จะทำยังไงดีใช่ไหมครับ คุณบอกว่า ควรส่งไปอยู่บ้านพักคนชรา แล้วจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ ฉันต้องดูแลแม่ของคุณ ต้องเลี้ยงลูกด้วย ต้องทำงานอีก แล้วคุณล่ะ คุณทำอะไร อย่าบ่ายเบี่ยงครับ คุณเคยสัญญาไว้ครับ คุณบอกว่าจะดูแลแม่ผม เหมือนเป็นคนในครอบครัว แต่สิ่งที่คุณทำมันคือการหักหลัง แม่ผมลืมทุกอย่างแล้ว พูดอะไรก็จำไม่ได้เลย แล้วฉันต้องทำอะไรอีกล่ะคะ ต้องให้ฉันทนไปถึงเมื่อไหร่คะ ซึเอโกะอาศัยอยู่คนเดียว อยู่ในบ้านชั้นเดียว บ้านหลังนั้นอยู่ชานเมืองโตเกียว ตั้งแต่สามีเสียชีวิตเมื่อ2 ปีก่อน บ้านก็เงียบลงทุกวัน ลูกชายของเธอชื่ออิจิโอ แต่งงานแล้ว มีลูกชาย1 คน ซึเอโกะไม่อยากรบกวนลูก เธอจึงอยู่คนเดียว แต่พักหลังเธอเริ่มมีปัญหา วันหนึ่ง เธอเดินกลับจากร้านค้า แต่ไปหยุดอยู่หน้าบ้านคนอื่น เธอพยายามเข้าบ้านแต่ไม่สำเร็จ มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูออกมา ซึเอโกะรีบพูด ขอโทษนะคะนี่บ้านฉันนะคะ เจ้าของบ้านตอบ คุณป้าคะบ้านนี้ไม่ใช่บ้านคุณนะคะ เธอรู้สึกตกใจ เธอรีบขอโทษ ตอนนั้นเอง เธอถึงได้รู้ว่า ตัวเองจำบ้านตัวเองไม่ได้ อีกครั้งหนึ่ง เธอไปที่ธนาคาร แต่ลืมรหัสบัตร ATM เจ้าหน้าที่ถามซ้ำ แต่เธอตอบไม่ได้ เธอเริ่มรู้ตัวแล้วว่า อาจมีบางอย่างผิดปกติ เธอพยายามจดทุกอย่างไว้ แต่บางครั้ง เธอก็จำไม่ได้ว่าเก็บกระดาษไว้ที่ไหน เมื่อเหตุการณ์แบบนี้เกิดบ่อยขึ้น เธอจึงตัดสินใจ ไปตรวจที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน พยาบาลทดสอบความจำ แล้วแนะนำให้ไปโรงพยาบาลใหญ่ ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่า เธอมีอาการสมองเสื่อมระยะต้น ซึเอโกะเงียบ เธอไม่รู้จะพูดอะไร เธอกลับบ้าน ในใจเต็มไปด้วยความกลัว เธอคิดว่า ฉันต้องไม่เป็นภาระของใคร ตอนเย็น เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดเบอร์ลูกชาย อิจิโอรับสายด้วยเสียงอบอุ่น แม่ครับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวแม่มาอยู่กับผมที่โตเกียวดีกว่า ซึเอโกะลังเล แต่แม่ไม่อยากเป็นภาระหนูอากิโกะ ลูกชายตอบ แม่คือครอบครัวของเรา ไม่ต้องกังวลครับ มาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วเราจะไปหาหมอเก่งๆด้วยกัน หลังจากคืนนั้น ซึเอโกะเก็บของเงียบๆ วันรุ่งขึ้น เธอขึ้นรถไฟไปโตเกียว เมื่อถึงหน้าบ้านลูกชาย อากิโกะเปิดประตู ยิ้มต้อนรับเธอ ยูโตะหลานชาย รีบวิ่งมากอดเธอทันที หัวใจของซึเอโกะอบอุ่น เธอคิดในใจ บางทีฉันอาจตัดสินใจถูกแล้วก็ได้ คืนนั้น ครอบครัวสี่คนนั่งกินข้าวด้วยกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุข ซึเอโกะพูดน้อย แต่เธอรู้สึกขอบคุณ เธอมองหน้าลูกชาย ที่กำลังกินข้าวอยู่ตรงหน้า มองอากิโกะที่กำลังยิ้มให้เธอ เธอคิดว่า ฉันจะไม่เป็นภาระ ฉันจะระวังให้มากที่สุด แต่เธอไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจในวันนั้น จะพาเธอไปสู่ ช่วงเวลาที่ยากที่สุดในชีวิต หลังจากวันที่ซึเอโกะย้ายมาอยู่ที่โตเกียว บ้านของลูกชายก็ดูอบอุ่น ทุกเช้า อิจิโอจะออกไปทำงานแต่เช้า ก่อนออกจากบ้าน เขาจะพูดเสมอ แม่ครับผมไปก่อนนะครับ เจอกันเย็นนี้นะครับ ซึเอโกะยิ้มให้ลูกชาย แล้วหันไปทางอากิโกะ ภรรยาของลูกชาย ในสายตาของซึเอโกะ อากิโกะดูเรียบร้อย ดูใจดี วันแรกๆ เธอพูดจานุ่มนวล พาเธอเดินดูห้อง พาเธอดูครัว แล้วก็ชงชาร้อนให้ดื่ม แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน บางอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไป วันหนึ่ง หลังจากอิจิโอออกไป ซึเอโกะเดินไปที่ครัวเพื่อเตรียมอาหาร อากิโกะเดินผ่านมา หยุดแล้วพูดว่า คุณแม่คะ กินข้าวไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ ซึเอโกะตกใจ จริงเหรอ ฉันกินไปแล้วเหรอ อากิโกะพยักหน้า ใช่ค่ะ เมื่อเช้า หนูทำให้แล้วค่ะ ซึเอโกะนิ่ง เธอจำไม่ได้ ว่าได้กินหรือยัง เธอเดินกลับห้อง ทั้งที่ท้องยังว่าง ตอนกลางวัน เธอไปหยิบยา แต่ไม่เจอซองยา ตอนเย็น เธอถามอากิโกะเบาๆ หนูคะ ยาของฉันอยู่ไหนเหรอ อากิโกะตอบทันที คุณแม่กินไปแล้วค่ะ กินพร้อมกับอาหารเช้า ฉันไม่เห็นจำได้เลย คุณแม่จำไม่ได้นั่นแหละค่ะคือปัญหา ซึเอโกะรู้สึกไม่มั่นใจ แต่ทำไมฉันยังมึนหัวอยู่ เพราะคิดมากค่ะ พักผ่อนเถอะค่ะ คืนนั้น ซึเอโกะนอนไม่หลับ เธอรู้สึกว่า บางอย่างไม่ถูกต้อง แต่เธอไม่กล้าพูด กลัวจะเป็นภาระ วันถัดมา ขณะเธอล้างถ้วย ได้ยินเสียงโทรศัพท์ของอากิโกะ ประตูห้องเปิดไว้นิดหน่อย ซึเอโกะไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่มันดังพอจะได้ยิน ฉันเบื่อมาก ต้องดูแลแม่สามีตลอดเวลา ถ้าเข้าอยู่บ้านพักคนชราได้ก็คงดี ถ้าควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ จะให้ฉันจัดการเหรอ นึกไม่ออกเลยจริงๆ ซึเอโกะยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง เธอเข้าใจทุกคำ แต่มันมากเกินไป ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา เธอจำอะไรไม่ได้ชัดเจน แต่รู้สึกใจไม่สงบ เหมือนลืมสิ่งสำคัญบางอย่าง วันรุ่งขึ้น อากิโกะเปลี่ยนไป พูดน้อยลง หลบหน้า ตอนเย็น อิจิโอกลับบ้าน พร้อมขนมจากร้านโปรดของแม่ แม่ครับ ผมซื้อมาฝากครับ ซึเอโกะยิ้มจางๆ ขอบใจนะลูก เธออยากพูดว่า มีบางอย่างผิดปกติ แต่ไม่อยากให้ลูกลำบากใจ วันถัดมา ยูโตะวิ่งมาหาเธอ คุณย่า เล่นกับผมหน่อย ซึเอโกะอุ้มหลาน หัวเราะเบาๆ หัวใจของเธออบอุ่นขึ้น แต่อากิโกะเดินมา หน้าบึง ยูโตะ อย่าเข้าใกล้คุณย่ามากนะ เดี๋ยวจะติดโรคมา หรือไม่ก็พูดแปลกๆ แล้วจำอะไรไม่ได้ ซึเอโกะได้ยิน แต่นิ่งเงียบ เธอไม่เข้าใจ ว่าเธอทำอะไรผิด เธอมองยูโตะ แล้วพูดเบาๆ คุณย่าไม่เป็นไรจ้า คืนนั้น เธอหยิบสมุดบันทึก แต่จำไม่ได้ ควรเขียนอะไร มือเธอสั่น แล้วเธอปิดสมุดลง เธอไม่รู้ว่า อีกนานแค่ไหน จะจำชื่อหลานได้ หรือจำหน้าลูกชายได้ แต่สิ่งที่แน่ชัดคือ บ้านหลังนี้ เริ่มกลายเป็นสถานที่ ที่เธอรู้สึกแปลกหน้าเรื่อยๆ หลังจากวันนั้น ซึเอโกะพยายามหลีกเลี่ยงอากิโกะ เธอไม่อยากอยู่ตามลำพังกับอากิโกะ เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในห้อง ถ้าไม่จำเป็น เธอไม่ออกจากห้องเลย อากิโกะก็ไม่ค่อยคุยกับเธอ เดินผ่านแบบเงียบๆ บางทีก็พูดแค่ไม่กี่คำ วันหนึ่ง ซึเอโกะตื่นเช้า เธอเริ่มหิว เธอเดินไปที่ครัว บนโต๊ะไม่มีอาหาร เธอเปิดตู้เย็น หยิบข้าวกล่องออกมา เธออุ่นอาหาร อากิโกะเดินเข้ามา พูดเสียงดัง คุณแม่จะกินอีกแล้วเหรอคะ ซึเอโกะตกใจ เธอตอบเบาๆ ยังไม่ได้กินเลยนะ อากิโกะทำหน้าไม่พอใจ เมื่อเช้าฉันเตรียมไว้ให้แล้วนะคะ คุณแม่กินแล้วลืมหรือเปล่า ซึเอโกะเงียบ เธอไม่แน่ใจ ว่าเธอกินไปแล้วหรือยัง เธออาย เธอวางช้อน แล้วเดินกลับห้อง พอถึงห้อง เธอนั่งลงบนเตียง มือของเธอสั่น เธอพูดกับตัวเองเบาๆ ทำไมจำอะไรไม่ได้เลยนะ เธอหยิบสมุดออกมา พยายามเขียน ว่าเธอกินข้าวหรือยัง แต่เขียนได้ไม่กี่คำ ก็ลืม ทั้งวันเธอไม่ได้กินอะไรอีกเลย กลางคืน เธอหิวมาก เธอหยิบขนม ที่ลูกชายซื้อไว้ มาแอบกินในห้อง เธอสับสน ฉันป่วยขนาดนั้นแล้วเหรอ หรือมีบางอย่างผิดปกติ วันต่อมา เธอเปิดลิ้นชัก หาถุงยา แต่เจอยาเต็มๆ หลายซองยังไม่ได้แกะ ทั้งที่อากิโกะบอกว่า ให้กินไปแล้วหลายครั้ง เธอเริ่มแปลกใจ ทำไมยายังเหลือเยอะ หรือว่าเธอไม่ได้กินเลย เธออยากถามอากิโกะ แต่ก็กลัว กลัวว่าอากิโกะจะโกรธ ฉันคิดมากไปเองหรือเปล่า ตอนเย็น อิจิโอกลับบ้าน ซึเอโกะลังเล เธอยืนอยู่หน้าประตูห้อง เธออยากเล่าให้ลูกชายฟัง แต่ก็ถอยกลับ เธอไม่กล้าพูด เธอยิ้ม แล้วพูดว่า วันนี้แม่สบายดีจ้ะ หลายวันผ่านไป ซึเอโกะรู้สึกโดดเดี่ยวมากขึ้น เวลาคุยกับอากิโกะ มักถูกเมิน หรือถูกพูดใส่ด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด คุณแม่จะถามอะไรนักถามอะไรนะ ยังไงก็จำอะไรไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ คำพูดเหล่านั้น ค่อยๆทำให้ใจเสีย เย็นวันหนึ่ง เธอเดินผ่านหน้าห้องอากิโกะ ได้ยินเสียงโทรศัพท์ เสียงอากิโกะพูดเบาๆแต่ชัดเจน คุณฉันคิดว่าเราควรพาแม่สามี ไปอยู่บ้านพักคนชรา ยิ่งอยู่ก็ยิ่งแย่ บางวันก็เดินหลงในบ้าน ถ้าควบคุมตัวเองไม่ได้ ใครจะรับผิดชอบ ซึเอโกะยืนนิ่ง ได้ยินทุกคำ เธออยากตอบ แต่ไม่มีแรงพูด แล้วเธอก็ลืมบทสนทนานั้น จำได้แค่ว่า หัวใจเธอรู้สึกหนักมาก วันถัดมา อากิโกะพายูโตะออกไปข้างนอก อิจิโอะก็ออกไปทำงานแต่เช้า บ้านเหลือแค่ซึเอโกะ เธอเดินสำรวจบ้าน ดูห้องครัวห้องน้ำห้องนั่งเล่น เธอเปิดกล่องยา ยายังอยู่เกือบครบ แม้จะผ่านมาเกือบ2 สัปดาห์ เธอหยิบยาขึ้นมาดู พูดกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้กินเลยงั้นเหรอ สุดท้าย เธอหยิบโทรศัพท์ โทรหาลูกชาย แต่ไม่กล้าพูดความจริง เธอแค่พูดว่า แม่แค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยจ้า อิจิโอตอบว่า แม่อย่าคิดมากนะครับ ผมจะรีบกลับ ซึเอโกะวางสาย มองออกไปนอกหน้าต่าง เธอไม่รู้ว่าจะต้องอดทนอีกนานแค่ไหน แต่ใจเธอเริ่มสงสัย ว่าอาจมีอะไรผิดปกติกว่าที่คิด วันหนึ่ง มีเสียงกดออดที่หน้าบ้าน ซึเอโกะเดินออกไปเปิดประตู พนักงานส่งของยื่นกล่องพัสดุให้ เธอรับกล่องมาไว้ในมือ และเห็นชื่อผู้รับที่เขียนอยู่ด้านหน้า ชื่อที่พิมพ์อยู่คือ คุณซาเอโกะ โออิกาวะ ซึเอโกะนิ่งไปทันที เธอพูดกับตัวเอง ฉันไม่ใช่ซาเอโกะ นี่ไม่ใช่ชื่อของฉัน เธอหันไปถามพนักงาน ขอโทษค่ะบ้านหลังนี้คือบ้านของทาคาฮาชิใช่ไหมคะ พนักงานมองกล่องแล้วตอบ ที่อยู่ตรงค่ะแต่ชื่อนี่ไม่ใช่เหรอครับ ก่อนที่เธอจะตอบ อากิโกะเดินออกมาอย่างรวดเร็ว และแย่งกล่องจากมือของเธอ ขอบคุณค่ะฉันสั่งไว้เองค่ะ อากิโกะรีบพยักหน้า แล้วพนักงานก็เดินจากไป ซึเอโกะยืนนิ่ง รู้สึกสับสน ถ้าเธอสั่งเอง ทำไมชื่อผู้รับไม่ใช่เธอ ในเย็นวันนั้น ขณะที่เธอกำลังเก็บผ้า สายตาเธอเหลือบไปเห็นกล่องพัสดุกล่องเดิม กล่องวางอยู่ในห้องเก็บของ กล่องถูกเปิดออกแล้ว ด้านในมีซองเอกสารและกระดาษจำนวนมาก เธอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ยังไม่ทันได้แตะ เสียงประตูเปิดจากด้านหลัง คุณแม่เข้ามาทำอะไรคะ อากิโกะยืนอยู่ตรงประตู เธอพูดด้วยเสียงนิ่ง แต่แววตาไม่พอใจ โอ้แม่แค่จะเก็บผ้าให้น่ะ ขอโทษค่ะคุณแม่ ห้องนี้ฉันใช้เก็บของส่วนตัว รบกวนอย่าเข้ามาอีกนะคะ ซึเอโกะพยักหน้าเบาๆ แล้วเดินออกจากห้องอย่างเงียบๆ วันถัดมา เธอแอบกลับไปดูที่ห้องนั้นอีก แต่กล่องหายไปแล้ว เธอพึมพำกับตัวเอง เธอเก็บมันไว้ที่ไหน เอกสารพวกนั้นคืออะไร เธอสงสัยมากขึ้นทุกวัน ไม่กี่วันถัดมา พนักงานส่งของมาอีกครั้ง คราวนี้ ชื่อบนกล่องยังคงเป็นชื่อคุณโออิกาวะ แต่ที่อยู่ยังคงเป็นบ้านของทาคาฮาชิ เธอไม่กล้ารับกล่องเอง และเดินไปเรียกอากิโกะ อากิโกะออกมารับพัสดุอย่างรวดเร็ว ก่อนจะหันกลับมามองเธอ อย่ากังวลเลยค่ะ แค่ของใช้ส่วนตัวนิดหน่อยค่ะ คืนนั้นซึเอโกะนอนไม่หลับ ในหัวของเธอ เต็มไปด้วยคำถามมากมาย เธอรู้ว่า อากิโกะไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด แต่เธอก็ไม่มีหลักฐาน และยังจำรายละเอียดได้ไม่ครบ บ่ายวันหนึ่ง อากิโกะบอกว่าจะกลับบ้านที่ฮิโรชิมะ พร้อมลูกชายยูโตะ เธอบอกว่าจะไปเยี่ยมพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด และอยู่ค้างคืน 2-3 วัน อิจิโอจึงอยู่บ้านกับแม่ หลังจากอากิโกะออกไป บรรยากาศในบ้านเงียบ และเบาสบาย ตอนค่ำ ขณะที่ซึเอโกะกำลังนั่งดื่มชา อิจิโอนั่งลงข้างๆเธอ แม่ครับ ช่วงนี้มีอะไรแปลกๆไหมครับซึเอโกะลังเล เธอไม่รู้จะตอบอย่างไรดี สุดท้าย เธอพูดเพียงว่า บางครั้งแม่ก็รู้สึกเหมือนไม่ใช่บ้านของตัวเองนะอิจิโอมองหน้าแม่ เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพยักหน้าเบาๆ เขาลุกขึ้น และหยิบกล่องเล็กๆออกมาจากลิ้นชัก แม่ครับ ผมจะติดตั้งกล้องเล็กไว้ที่บ้านนะครับ แค่ในห้องครัวกับห้องนั่งเล่น ไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของแม่แน่นอนครับซึเอโกะไม่ได้ถามว่าเพราะอะไร แต่เธอก็พยักหน้าอย่างช้าๆ เขาใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ในการติดตั้งกล้อง กล้องมีขนาดเล็กมาก แทบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า หลังจากติดตั้งเสร็จ อิจิโอก็พูดเพียงว่า ไว้ผมจะดูเองครับ แม่ไม่ต้องห่วงครับ3 วันต่อมา อากิโกะและยูโตะกลับมาจากฮิโรชิมะ บรรยากาศในบ้านกลับมาเหมือนเดิม แต่ซึเอโกะรู้สึกว่า อะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เย็นวันหนึ่ง พัสดุอีกกล่องถูกส่งมาถึงบ้าน คราวนี้ ชื่อบนกล่องคือชื่อของพ่อของอากิโกะซึเอโกะถามอากิโกะทำไมถึงมีชื่อคุณพ่อเธออยู่บนกล่องคะ อากิโกะยิ้ม แล้วตอบว่า เพราะฉันใช้บัญชีคุณพ่อสั่งของข้า เป็นเรื่องปกติในครอบครัวเราค่ะซึเอโกะไม่ตอบอะไร แต่เธอรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่เรื่องปกติเลย หลังจากที่อากิโกะกลับมาบ้าน เธอก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปชัดเจน เธอพูดกับซึเอโกะน้อยลง แต่ถ้าพูดก็ใช้คำแรงมากขึ้น บางวัน เธอเดินผ่านโดยไม่แม้แต่จะทัก บางวัน เธอบอกให้ซึเอโกะทำความสะอาดบ้านทั้งวัน คุณแม่ว่างอยู่แล้วใช่ไหมคะ ช่วยถูพื้นให้ถึงห้องนั่งเล่นด้วยนะคะซึเอโกะไม่อยากมีปัญหา เธอจึงพยักหน้าเงียบ และหยิบไม้ถูพื้นออกมา แต่ร่างกายของเธอเริ่มอ่อนแรงลง บางวันเธอลุกจากเตียงได้ยากมาก แต่เธอก็ยังพยายามทำให้ดีที่สุด อากิโกะสังเกตเห็น และเริ่มบ่นต่อหน้า แม้กระทั่งต่อหน้ายูโตะ คุณย่าชักจะช้าลงทุกวันแล้วนะยูโตะ ถ้าเดินยังลำบากแบบนี้จะอยู่ต่อไหวเหรอ วันหนึ่ง หลังจากที่ซึเอโกะเช็ดฝุ่นที่ชั้นวางเสร็จ เธอได้ยินเสียงอากิโกะคุยโทรศัพท์ในครัว เธอไม่ได้ตั้งใจฟัง แต่เสียงของอากิโกะดังมาก ฉันเหนื่อยเกินไปแล้ว สามีก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ฉันจัดการทุกอย่างคนเดียวไม่ได้อีกแล้ว แม่สามีไม่ได้แค่ขี้ลืม แต่ยังถามเรื่องเดิมซ้ำทุกวัน ฉันไม่ไหวจริงๆซึเอโกะได้ยินทุกคำ หัวใจของเธอเจ็บปวด แต่เธอไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร คำพูดเหล่านั้น เหมือนมีดค่อยๆกรีดหัวใจของเธอ คืนนั้น อิจิโอกลับมาถึงบ้าน เขานั่งหน้าคอมพิวเตอร์ในห้องนั่งเล่น แล้วเปิดวิดีโอจากกล้องในครัว ภาพแรก เป็นช่วงเช้า อากิโกะเดินเข้าครัวคนเดียว ไม่มีอาหาร ไม่มีจาน ไม่มีข้าว ไม่มียาใดๆ อิจิโอนั่งเงียบ ดูคลิปต่อไป ในคลิป อากิโกะเดินมาหาซึเอโกะแล้วพูดว่า คุณแม่ข้าวเช้าอยู่ในครัวนะคะ ทานยาแล้วใช่ไหมคะซึเอโกะพยักหน้าอย่างงุนงง และเดินเข้าครัว แต่ในนั้นไม่มีอะไรเลย ภาพเหล่านั้นทำให้หัวใจของอิจิโอเย็นลง เขากดหยุดวิดีโอ และนั่งนิ่งนานหลายนาที วันถัดมา เขาตรวจสอบวิดีโอวันอื่นๆ ทุกวัน ภาพเหตุการณ์เหมือนเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก อากิโกะมักพูดว่าซึเอโกะทานข้าวแล้ว และทานยาแล้ว แต่ในความเป็นจริง ไม่มีอาหาร ไม่มีการเตรียมยา ในบางคลิปซึเอโกะพูดเบาๆ ว่า ฉันรู้สึกเวียนหัว แล้วเดินกลับห้องไปทั้งที่ยังไม่ได้กินอะไรเลย วันต่อมา อากิโกะสั่งของออนไลน์อีกครั้ง มีพัสดุใหม่มาส่งที่บ้าน อิจิโอหยิบกล่องขึ้นมาดู ชื่อผู้รับไม่ใช่อากิโกะ แต่เป็นชื่อผู้หญิงที่เขาไม่รู้จัก เขาเริ่มสงสัยมากขึ้น คืนนั้น เขาเปิดกล่องที่วางไว้ในห้องเก็บของ ในกล่อง มีโบรชัวร์สถานดูแลผู้สูงอายุ และแบบฟอร์มใบสมัครเข้าอยู่ ชื่อในแบบฟอร์ม คือทาคาฮาชิซึเอโกะ เขาถึงกับถอยหลังทันที เขาไม่เคยเซ็นอนุญาตเรื่องนี้ แม่เขาเองก็ไม่เคยพูดถึงเลย เขาเก็บแบบฟอร์มเงียบๆ แล้วติดกล้องเพิ่มอีกจุด หน้าห้องนอนของแม่ วันถัดมา อากิโกะบ่นเสียงดัง เรื่องที่ยูโตะไม่ยอมนอนกลางวัน และบ่นว่ามีคนแก่ในบ้านทำให้บ้านไม่สงบ อิจิโอกลับบ้านมา เห็นแม่กำลังถูพื้น ทั้งที่ดูเหนื่อยมาก แม่ครับพักก่อนเถอะครับ แม่ไม่ต้องทำทุกอย่างก็ได้ครับ ซึเอโกะยิ้ม ไม่เป็นไรจ้าลูกแม่ยังไหวนะ เขาจับมือแม่แน่น ในใจเขารู้แล้วว่า แม่ไม่ได้ไหวอย่างที่พูด คืนนั้น เขาดูวิดีโออีกครั้ง และพบสิ่งที่ไม่คาดคิด เสียงโทรศัพท์ของอากิโกะดังขึ้นในห้องนอน เขาได้ยินเธอพูดว่า ฉันว่าอีกไม่นานก็เสร็จ ฉันมีทุกอย่างที่ต้องใช้แล้ว เหลือแค่ให้เขาเซ็นชื่อเท่านั้น อิจิโอกดหยุดวิดีโอ และหลับตาแน่น ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เช้าวันถัดมา อิจิโอไม่พูดอะไรกับแม่เลย เขานั่งเงียบที่โต๊ะอาหาร ในมือนั้น เขาถือแล็ปท็อปที่เปิดไฟล์วิดีโอเอาไว้ เมื่ออากิโกะเดินเข้ามา เขามองเธออย่างเงียบๆ เราต้องคุยกันหน่อย เขาพูดด้วยเสียงเรียบ อากิโกะเลิกคิ้ว มีอะไรเหรอ อิจิโอไม่ตอบ เขาแค่เปิดวิดีโอจากกล้องวงจรปิด ในวิดีโอนั้น อากิโกะยืนอยู่ในครัว ไม่มีอาหารไม่มียา คืนนั้น อิจิโอนอนไม่หลับ เขานั่งอยู่คนเดียวในห้องทำงาน เขามองภาพแม่ผ่านกล้องวงจรปิด กล้องที่เขายังเปิดค้างไว้ แม่เดินวนไปวนมาในห้อง บางครั้งแม่ก็เปิดลิ้นชัก บางทีก็นั่งนิ่ง เหมือนกำลังรอใครสักคน แม่ ผมขอโทษ ที่ผมปล่อยให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ เขารู้ดี ว่าเขาต้องตัดสินใจบางอย่าง เช้าวันถัดมา เขาพาแม่ไปโรงพยาบาล หมอบอกเขาว่า ตอนนี้ยังอยู่ในระยะเริ่มต้น แต่ถ้าไม่มีคนดูแลที่เหมาะสม อาการจะแย่ลงอย่างรวดเร็ว ผมจะลาออกจากงานครับ คุณแน่ใจหรือเปล่าครับ การดูแลคนไข้สมองเสื่อม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ครับผมรู้ครับ แต่นี่คือแม่ของผมครับ เมื่อกลับถึงบ้าน เขานั่งคุยกับแม่อย่างเงียบๆ แม่ครับ จากนี้ไปผมจะอยู่กับแม่ ผมจะดูแลแม่ด้วยตัวผมเองทุกวัน แม่ยิ้ม แต่ดูเหมือนไม่เข้าใจทุกคำ ลูกแม่ดีใจนะ ที่ได้เห็นหน้าลูกทุกวัน แม่ยื่นมือออกมา จับมือของลูกชายไว้แน่น เขาน้ำตาไหล แต่น้ำตาครั้งนี้ ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เป็นความอบอุ่นที่หัวใจ ในวันเดียวกันนั้น เขายื่นใบลาออกที่บริษัท หัวหน้าถามว่า เกิดอะไรขึ้น แม่ของผมต้องการผม มากกว่างานครับ หัวหน้าพยักหน้า แล้วไม่ถามอะไรอีก หลายวันผ่านไป อากิโกะยังไม่ติดต่อกลับมา บ้านเงียบสงบ อิจิโอจัดบ้านใหม่ เขาย้ายเตียงแม่ไปใกล้หน้าต่าง วางโต๊ะเล็กๆ ให้แม่ได้มองต้นไม้ ที่แม่เคยชอบ เขาอ่านหนังสือให้แม่ฟัง เขาเปิดเพลงที่แม่เคยชอบ แม่จำอะไรไม่ได้มาก แต่แม่ก็ยิ้ม บางทีก็หัวเราะเบาๆ ทุกเย็น เขาพาแม่เดินเล่นในสวน เขาพูดถึงเรื่องเก่าๆ บางครั้งแม่จำผิด หรือถามซ้ำ แต่เขาไม่เคยหงุดหงิดอีกเลย เขาเริ่มเข้าใจว่า สิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่ความทรงจำ แต่คือการได้อยู่ด้วยกันในวันนี้ เรื่องราวนี้ อาจจะเหมือนเป็นแค่เรื่องในละคร แต่ในชีวิตจริง ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง บางคนทำเรื่องไม่ดี เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง แต่กรรมไม่มีวันลืมใคร ทุกการกระทำย่อมมีผลลัพธ์เสมอ คุณอาจจะได้ประโยชน์ตอนนี้ แต่วันหนึ่ง ผลของการกระทำจะย้อนกลับมาหาคุณแน่นอน และอย่าลืม คนที่คุณทำร้าย อาจเป็นพ่อแม่ของคุณในอนาคต หรือเป็นพ่อแม่ของคนที่คุณรัก หากวันนี้ คุณยังมีโอกาส ได้ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ป่วย หรือคนที่ลำบาก ขอให้คุณช่วยพวกเขา แม้เพียงนิดเดียว มันก็มีความหมายมากแล้ว อย่าลืมกดติดตาม และกดถูกใจให้ช่องของเราด้วยนะ ถ้าคุณนึกถึงใคร ที่ควรดูเรื่องนี้ ช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปให้เขาเลย และหากมีความคิดเห็นหรือสิ่งที่อยากเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบค่ะ